โยโยโยบ่ายสามโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวกับผมเจตคลึงลูกหนังทั้งทางช่อง YouTube และทางเพจคลึงลูกหนังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับเหมือนเดิมนะครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับฝากไว้ด้วยสำหรับ ไลน์ แอดของเรานะครับ แอท วี ไอ พี เค แอล เอ็น นะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ด้านล่างนี้เช่นเดียวกับช่องทางต่างๆนะครับใน YouTube ใน TikTok ในเพจของคลึงลูกหนังนะครับก็ search ชื่อเดียวกันเลยคลึงลูกหนังนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ทุกช่องทางไว้ด้านล่างนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับแน่นอนไฮไลท์เป็นฟุตบอลยูโรปาลีกนัดสุดท้ายของแต่ละกลุ่มนะครับคลึงเน้นทีมเดียวผมเลือกเอาเกมเวลาตีเที่ยงคืนสี่สิบห้านะครับในกลุ่ม H ครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดจากอังกฤษจะเปิดบ้านเจอกับดินาโมซาเกร็บจากโครเอเชียครับเวสต์แฮมเนี่ยนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่มผ่านเข้ารอบไปแล้วนะครับจากการชนะสี่เสมอหนึ่งมีสิบสามคะแนนครับเกมล่าสุดก็บุกชนะราปิดเวียนนาไป สองศูนย์ นะครับล่าสุดลงเล่นในเกมลีกก็ฟอร์มดีนะครับเปิดบ้านเอาชนะทีมอย่างเชลซีมาอย่างสุดมันสามต่อสองครับดังนั้นคืนนี้ไม่ต้องคิดเยอะเดวิดมอยส์ทีมเข้ารอบไปแล้วใช้ผู้เล่นชุดสองแน่นอนนะครับแต่ก็เป็นตัวสำรองที่น่าสนใจทั้งหมดนะครับประตูอย่างอันฟงออริโอราก็น่าอาเรโอราก็น่าจะลงตัวจริงนะครับ ตรงกลางมาร์คโนเบิลกัปตันทีมครับก็พร้อมลงเล่นที่เหลือแนวรุกนิโคล่าวลาซิตมานูเอลลานซินี่อังเดยาโมเลนโกครับพวกนี้ก็เอาง่ายๆพร้อมจะลงเล่นในคืนวันนี้ครับฝั่งของดินาโมซาเกร็บอยู่อันดับสองของกลุ่มมีเจ็ดแต้มนะครับจากการชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอราซิ่งเก้งมา หนึ่งหนึ่ง นะครับตัวหลักมีอาร์เมอร์โกยักมิลาฟออซิกลูก้าอีวานูเซกนะครับข้างหน้าเป็นบรูโน่เพชโควิดครับเกมแรกที่เจอกันเวสต์แฮมบุกชนะ สองศูนย์ นะครับคู่นี้ก่อนเกมเวสต์แฮมถูกยกให้เหนือกว่าถ้าดูตามเงื่อนไขเนี่ยเวสต์แฮมตอนนี้เข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มไปแล้วนะครับเอาง่ายๆเล่นสบายๆครับในขณะที่ดินาโมซาเกร็บเนี่ยขอแค่ผลเสมอพวกเขาจะเข้ารอบแต่ถ้าแพ้เนี่ยต้องไปลุ้นผลคู่ระหว่างราซิ่งเก้งกับราปิดเวียนนาต้องไปลุ้นให้เก้งไม่ชนะราปิดเวียนนานะครับดินาโมซาเกร็บถึงจะเข้ารอบครับแน่นอนก่อนเกมเวสต์แฮมถูกยกให้เหนือกว่าคือผมดูเกมเนี่ยแม้ว่า เวสต์แฮมจะ rotation นะครับแต่ว่าผู้เล่นอย่างมาร์คโนเบิลวลาซิตพวกลานซินี่ยาโมเลนโกเนี่ยเอาง่ายๆว่าเวสต์แฮมของเดวิดมอยเนี่ยเป็นทีมที่อยู่ได้ด้วยระบบจริงๆนะครับระบบคือดีครับในตอนนี้เล่นแล้วมันไม่ว่าจะเอาใครลงมาแล้วเล่นแล้วมันไหลลื่นนะครับในขณะที่ดินาโมซาเกร็บจริงๆฤดูกาลนี้ออกสตาร์ทในลีกก็ไม่ดีนะครับและยิ่งเวลาเล่นเยือนผมว่ามีปัญหาด้วยนะครับเอาง่ายๆอ่อนปวกเปียกเวลาเล่นเยือนครับดูแล้วเวสต์แฮมเล่นสบายๆไม่กดดันเกมนี้ชนะอีกเกมหนึ่งครับผมมองว่าแม้ว่าเข้าไปรอบไปแล้วแต่ว่าเวสต์แฮมจะชนะได้นะครับให้เชียร์เวสต์แฮมเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย